สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับไม่ว่าเป็นคนที่เกิดวันพุธกลางวันและคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับในโชคชะตาของการงานการเงินความรักแล้วก็โชคลาภนะครับเรามาดูในเรื่องของการงานกันก่อนเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันนี้นะครับในเรื่องของการงานในคำพยากรณ์ก็บอกว่าการเริ่มต้นของจุดเปลี่ยนของชีวิตเริ่มจากคำว่าชื่อเสียงมาก่อนชื่อเสียงก็คือในเรื่องของฝีมือความสามารถการสร้าง branding และ การมีความสามารถเฉพาะตัวและเฉพาะทางนะครับในขณะเดียวกันการสร้างชื่อเสียงบ่งบอกถึงทำให้โชคชะตามีความรุ่งเรืองในเรื่องของค่าตัวรายได้เงินทองทรัพย์สิน อะไรก็ตามที่เราเริ่มจากคำว่ามีชื่อเสียงทำให้ก่อเกิดรายได้มหาศาลเพราะฉะนั้นในเรื่องของการลิงก์กันระหว่างงานกับเงินเนี่ยมันเป็นของคู่กันที่กำลัง support กันและรุ่งเรืองนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยความรุ่งเรืองที่สุดของคนที่เกิดวันนี้คือโชคชะตาทางด้านการงานและการเงินพุ่งสูงสุดนะเพราะฉะนั้นอะไรที่มีปัญหาทางการเงินให้สบายใจได้แปลว่าในปัญหาทางการเงินจะจบสิ้นหมดปัญหาและกำลังจะมีเรื่องของการวางแผนล่วงหน้าสู่ความมั่นคงในเรื่องของธุรกิจกิจการในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางการงานในเรื่องของการปรับโครงสร้างทางการเงินเพราะฉะนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โชคดีส่วนในเรื่องของความรักอารมณ์ความรู้สึกก็อาจจะเป็นคนที่ให้ความรักให้ความมั่นคงแต่เป็นคนที่ไม่โรแมนติกเพราะฉะนั้นการที่จะมีคู่ครองคู่รักคนรักอาจจะต้องใช้เวลายาวนานหรือใช้เวลาตัดสินใจพิจารณานิดนึงนะครับแต่จริงๆแล้วคนวันนี้ช่วงโชคชะตาในช่วงเวลานี้เหมาะสำหรับการอยู่คนเดียวสักพักอยู่คนเดียวสักระยะหรือถ้าจะมีความรักก็เป็นแค่คนรู้ใจคนรักหรือคำว่าคนที่มีคำว่าแฟน ไปก่อนแล้วก็เริ่มพัฒนาไปเรื่องของคู่ครองคู่รักนะครับส่วนคนที่เลิกลาหย่าร้างสูญเสียผิดหวังในความรักมาแล้วแล้วก็เจ็บจนปางจะ หัวใจสลายก็อาจจะ ต้องขอพักใจไว้สักปี2ปีแล้วเป็นจุดเริ่มต้นใหม่นะครับนี่คือคนวันพุธนะครับส่วนในเรื่องโชคลาภนะครับอะไรที่เราไม่มีโชคลาภมาในช่วงเวลาประมาณ5งวด6งวดงวดที่7งวดที่8งวดที่9งวดที่10และงวดต่อๆไปจะมีโชคลาภแบบโชคก้อนใหญ่เปรียบเสมือนถูกรางวัลที่2รางวัลที่2เปรียบเสมือนลอตเตอรี่ถ้า1ใบก็ 200,000 ถ้า2ใบก็ 400,000 ถ้า3ใบก็ 600,000 เพราะฉะนั้นมีโอกาสมีเรื่องของโชคลาภทางการเสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่นะครับหรือว่าการเสี่ยงโชคจากการลงทุนก็ตามเนี่ยจะมีโชคลาภถึง 200,000 ถึง 600,000 เป็นต้นไปนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ฟันธงว่าโชคดีมากๆและ เป็นคนที่มีความสุขกับการดำเนินชีวิต4เรื่องจากโชคชะตาที่ถูกประทานพรไว้ในเรื่องทั้งการงานการเงินความรักและโชคลาภนะครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงดีมีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ